สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะ กับแนวทางตัวเลขเนาะพี่น้องจ้าเนาะ เฮาก็มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยพี่น้องจ้า กับยายสายช่องหวยลาวเลขเด็ด กับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 15 ค่ะ วันนี้เฮาก็มากับสูตรเม็ดเดียวนะพี่น้องเนาะ มาในสูตรเม็ดเดียว ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางตัวเลขพี่น้องจ้า เฮากลับมาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข เป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเนาะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิงค่ะ เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายสายกะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาพี่น้องจ๋า สูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ 15 เดือน 5 ปี 2566 สำหรับช่องรองของแอดยายสายเนาะค่ะเนาะ กะบ่ได้ลงแนวทางให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายงวดเนาะพี่น้องจ๋า กะจะลงงวดสุดท้ายเป็นวันที่ 5 เดือน 5 เนาะ งวดกะสี่ห้างวดเนาะพี่น้องจ๋า ที่แอดบ่ได้ลงให้เนาะ เพราะว่าด้วยหลายๆ อย่าง หนึ่งโทรศัพท์แอดกะพังเนาะพี่น้องจ๋า โทรศัพท์แอดกะพัง เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดคลิปบ่ได้พี่น้องจ๋า กะกำลังไปซ่อมเนาะ มันกะเก่าแล้ว กะเที่ยวดับๆ ติดๆ เนาะพี่น้องจ๋า แอดกะเลยบ่ได้ทำงานได้เต็มที่เนาะค่ะ กะต้องขอโทษขออภัย ก็ไปซ่อมมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ๋า สำหรับโทรศัพท์เนาะ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งแนวทางงวดต่อไปกันได้เลยเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอกำลังแรงใจแอดนำเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดนำ FC ใหม่ค่ะ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำ เพื่อว่าจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือน บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของคนมักเลาะพารวย หรือว่าของยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยนั่นเองจ้ะ ทั้งสองช่องเลยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ ให้กำลังใจแอดได้ทั้งสองช่องเลย สำหรับวันที่ 15 ค่ะ ตัวเลขที่แอดคำนวณได้เนาะ ก็จะเป็นเด่น 2 รอง 3 ค่ะ เด่น 2 รอง 3 แอดฟันที่ 2 ค่ะ เด่น 2 รอง 3 แอดฟันที่ 2 เริ่มแอดก็จะรูด 2 เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ เพราะว่าตามสูตรแล้วเม็ดเดียวนี่จะให้เน้นที่สายวิ่งสายรูด แอดก็จะให้รูดเริ่มต้นที่ 20 21 22 23 24 25 26 27 28 แล้วก็ 29 แน่ มาอีกแล้วลูกชาย ขี้อ้อนเนาะ อ้าว อย่าลืมไปกลับค่ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอดก็คือ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน อุ้ย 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 น้องแมวชน 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบเนาะ ได้สายวิ่งรูดแล้ว เดี๋ยวแอดจะให้สายเจาะไปค่ะ สำหรับสายเจาะงวดวันที่ 15 เนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นตัวใดแน่ แอดขออนุญาตทวนอีกรอบก่อน สำหรับสูตรเม็ดเดียว บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทย ลาวพัฒนา หรือว่าฮานอยเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางหยัง หรือว่าแนวทางใดๆ ถ้าเป็นสูตรเม็ดเดียวของแอด แอดสาย หรือว่าแอดคนมักเลาะเนาะ ก็จะให้เน้นที่สายวิ่งรูด สำหรับลาวพัฒนางวดวันที่ 15 ค่ะ ยายก็ให้ไปที่เด่น 2 รอง 3 ค่ะ เด่น 2 รอง 3 แอดฟันที่ 2 ค่ะ สำหรับสายเจาะค่ะ สายเจาะแอดก็ให้เน้นที่ 27 28 29 แล้วก็ 20 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน ระวัง 26 นำเนาะ อันนี้จะเป็นตัวเจาะตัวเน้นของหลัก 2 ค่ะ หลัก 3 ค่ะ หลัก 3 แอดก็ให้เน้นที่ 30 37 38 แล้วก็ 39 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะพี่น้องจ๋า อย่าลืม 36 เนาะ ถ้ามักกะจดไว้แคปไว้พี่น้องจ๋า บ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้เลย ก่อนออกไปเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอกำลังแรงใจยายสายนำเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เป็นกำลังใจยายนำ FC ใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำ เพราะว่าจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือน บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของคนมักเลาะ หรือว่าของยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ